มีเงินลงทุนแต่ไม่รู้จะลงทุนอะไรดีฟังคลิปนี้เลยครับผมเชื่อครับว่าหลายคนกว่าจะเก็บเงินได้เป็นหลักล้านเนี่ยนะครับใช้เวลานานมากแล้วบางครั้งเนี่ยเราไม่มีความรู้เราไปลงทุนกับธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูงทำให้เงินคุณที่เก็บมาหลายปีเนี่ยอาจจะหายไปในพริบตาเลยแต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมเลือกลงทุนในธุรกิจขายฝากจำนองเพราะว่าการลงทุนในขายฝากจำนองคือการลงทุนในธุรกิจที่มีความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนสูงอยู่ที่ 15% ต่อปีมูลค่าทรัพย์สิน4ล้านบาทเราใช้เงินลงทุนแค่ 50% คือ2ล้านบาทจึงมีความเสี่ยงที่ต่ำสำหรับใครที่ฟังอยู่ไม่อยากให้เงินคุณที่เก็บมาหลายปีที่เป็นหลักล้านเนี่ยหายไปในชั่วพริบตาผมอยากให้คุณลองมาศึกษาในธุรกิจขายฝากจำนองทางผมเองมีการเปิดคอร์สสอนออนไลน์การทำธุรกิจขายฝากจำนองคืออะไรการดูทรัพย์แบบไหนที่ควรรับไม่ควรรับกฎหมายเบื้องต้นผลตอบแทนต่างๆการประเมินทรัพย์ปกติผมเปิดราคาอยู่ที่ 3,990 บาทแต่วันนี้ผมให้ราคาพิเศษอยู่ที่999 บาทใครสนใจแอดมาด้านล่างหวังว่าจะเจอกันในคอร์สนะครับ